สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ดาราพาเพลิน
พ่อน็อตเผยคลิปความน่ารักลูกชายถามใครแอบกินน้ำส้มปะป๊า คนนี้นี่เองแอบกินน้ำส้มปะป๊า มีแต่คนรักและเอ็นดูเยอะจริงๆ สำหรับซุปตาฟันน้ำนม สายฟ้าพายุลูกชายฝาแฝดของคุณแม่สายแฟชั่น ชมพู่อารยาและคุณพ่อน็อตวิสรุตยิ่งช่วงนี้ยิ่งตกแฟนคลับได้ทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะความน่ารักและขี้เล่นของทั้งคู่ จึงไม่แปลกใจจริงๆที่ใครๆก็หลงรักซึ่งต้องขอปรบมือให้กับวิธีการเลี้ยงลูกของแม่ชมจริงๆ เพราะสองหนุ่มน้อยน้องสายฟ้าและน้องพายุนั้น ต่างก็มีความสนที่ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ชมเองก็ยังถือคติว่าเด็กยังไงก็คือเด็ก เลี้ยงเขาให้เป็นเด็กดีกว่า และล่าสุดพ่อน็อตก็ได้เผยความน่ารักของลูกชายน้องพายุ แอบกินน้ำส้มจนหมดแล้ว จนคุณพ่อต้องออกปากแซวว่าใครแอบกินน้ำส้มปะป๊า นั่นน้ำส้มปะป๊าไม่ใช่หรอ ซึ่งหลังจากนั้นน้องพายุก็หันมาตอบกลับให้คุณพ่อว่ายุกินปะป๊าหมดเลย งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเห็นแล้วก็อดจะเอ็นดูกับความฉอเลาะของน้องพายุไม่ได้จริงๆเลยค่ะ